ช่วงนี้เป็นชั่วโมงเร่งด่วนครับ มากันหลายคันเลย ชั่วโมงเร่งด่วนนี่ก็ ต้องระมัดระวังครับ เมื่อวานนี้ก็ ได้รับ ข่าวไม่ดีนะครับผม นี่ครับ รถสิบล้อครับผม น่าจะ รถลื่นนะครับผมลื่นนะถอยถอยหลังมาชนนะครับ ตอนขึ้นระหว่างขึ้นเนินนะครับผมขึ้นเนินแต่ว่า คันที่ขึ้นไปก่อนนี่น่าจะเบรกไม่อยู่ครับ ก็เลยถอย มาชนรถสิบล้ออีกคันหนึ่ง เอาสเละไปข้างหนึ่งเลยครับผมกระจกแตกอะไรแตกหมดเลยนะครับ ต้องระมัดระวังครับผม แข่งกับเวลาก็จริงครับแต่ก็ต้อง ไม่ประมาทนะครับผมกับการทำงานนะครับ ส่วนนี้เป็นหัวของมิตซูบิชินะครับผม ครับ โอ้ หนักเลยครับ ตอนนี้ก็เคลียร์ลิงพื้นที่นะครับผม รถบรรทุกนี่วิ่งกัน กันเยอะครับผมกันเยอะครับ น่าจะขับไม่ได้แล้วนะครับต้อง ต้องเอาไปไปเคาะใหม่ครับผมไปยืดหัวใหม่ ถึงจะขับได้นะครับ หนักเหมือนกัน แต่ก็ยังดีว่าพวกคัสซีอะไรไม่ไม่บิดไม่เบี้ยวครับผมเป็นแต่หัวเก๋งนะครับ เป็นแต่หัวเก๋งกระจกก็แตกหมด ดูเหมือนหัวทำสีใหม่มาด้วยนะ ครับ อันนี้ก็ต้องระมัดระวังครับผม นี่ โอ้โห หนักเอาเรื่องครับผมน่าจะต้องมีการเคลียร์กันว่า ใครจะรับผิดชอบ นะครับ อ่ะเอา หัวสวยๆอยู่ครับผมรุ่นนี้แหละ โอ้ เดี๋ยวเรามาดูครับผมว่า สถานการณ์ยังไงครับผมอุบัติเหตุมันถึงเกิดขึ้นได้ครับ เป็นช่วงระหว่างรถขึ้นรถ รถลงเนี่ยครับ นี่ครับ ทางขึ้นลงนี่ค่อนข้างที่จะลาดชันพอสมควรนะครับ บางที รถขึ้นมาก็ เสียจังหวะครับผม อาจจะขึ้นมาได้ระยะหนึ่งแล้วก็เกิดการ อุบัติเหตุครับผมดับกลางคันนะครับ ก็ ถลายถอยหลังไป ไปชนกับรถที่วิ่งตามมานะครับ น่าจะจุดตรงนี้แหละครับผมที่เกิดเหตุนะครับผม แต่ก็คนขับน่าจะไม่เป็นไร นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเวลาขึ้นบ่อนี่ต้อง เร่งรอบให้จัดหน่อยครับผมรอบต่ำๆนี่ขึ้นไม่ไหวนี่สุดลมหายใจก่อนครับ ต้องเร่งรอบให้สูงหน่อยนะครับ ไม่งั้นนี่ขึ้นไม่ไหวครับ เดี๋ยวจะเป็นเหมือนคันโน้นครับผมอ่ะอันตรายครับ ถ้าเป็นรุ่นเก่านี่ก็ต้องเบิ้ลหน่อยครับถ้ารุ่นใหม่ๆนี่ กำลังเขาได้ครับ เร่งรอบก็จะไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะครับผม โอ้ อ่ะมิตซูฟูโซ รุ่นนี้ต้องเร่งรอบหน่อยครับ แบบนี้แหละครับผมเอาไม่อยู่นี่ถอยหลังไปนี่ ชนข้างหลังแน่นอนครับ รถที่ตามมาที่หลังนี่ก็เสี่ยงเหมือนกัน เพราะนั้นแล้วอย่าวิ่งตามหลังครับอันตราย ถ้าเกิดดับมานี่ งานเข้าเลยครับ อันนี้ก็มี หน่วยบริการน้ำครับเคลื่อนที่ คอย ฉีดน้ำตลอดเวลานะครับผม อันนี้ก็ไม่ให้เป็นฝุ่นครับผม ไม่ให้เป็นฝุ่นเดือดร้อนชาวบ้านเขานะครับ ทางที่ดีนี่ต้องใช้เกียร์สโลว์ครับผม เอาไว้ขึ้นบ่อ นะครับ บางคันนี่ไม่ใช่โลฮะ เล่นเกียร์หนึ่งเกียร์สองเลย บางคันแรงแล้วก็เอาอยู่ครับ ส่วนมากก็จะเป็นมีเกียร์โลด้วยครับผมเนี่ย โอ้ เอา โอ้ <laughs> เดี๋ยวเสียหลักครับเสียหลักโอเคโอเค ใจเย็นใจเย็นลูกพี่ เอาถอยก่อนถอยก่อน อันตรายมากครับ ไปได้ไหม โอ้ เอา ต้องให้จังหวะ <laughs> โอ้ เกิดอะไรขึ้นครับ โอ้ เจอดินเปียกน้ำครับผมลื่นครับ ลื่นลื่นลื่น เอาไปเลยลูกพี่ ตีมุมกว้างเกินครับ โอ้ เอา อ่าคันก่อนโน้นนี่ตีวงกว้างเลยนะครับ ตีวงกว้างก็ลงตมเลยครับผม นะ <laughs> เอาสักคันหลังเสียจังหวะเลยครับ มาดูคันใหม่ๆกันบ้างครับผม อีซูซุ กำลังได้ครับกำลังได้อยู่ งานนี้ก็ได้เจ้าเกรดเดอร์ แคทหนึ่งสี่ศูนย์ เค ตัวนี้ครับผมคอยวิ่ง spare ปรับสภาพพื้นที่ครับ เอา ลุย <laughs> อ่าโอเคครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยครับ ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ